อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าพร้อมกันมะยังพันเต
มะยังพันเต
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
อัฏฐศีลานิยาจามะ
อัฏฐศีลายาจา
ทุติยัมปิมะยังพันเต
มะ ติยัมปิ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
อัฏฐศีลานิยาจามะ
อัฏฐศีลานิยาจา
ต ติยัมปิ
ตติยัมปิ
มะยังพันเต ติสรเนนะสห อัฏฐศีลานิยาจามะ ข้าแด่ท่านผู้เจริญ
ข้าแด่
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะขอศึกษาและปฏิบัติศีลธรรมแปดข้อ
จะศึกษา
พร้อมทั้งน้อมระลึกถึง
พร้อม
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธ
คุณพระธรรม
เจ้า คุณพระธรร
และคุณพระอริยสงฆ์
ม และคุณพระอริยสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่งที่เคารพบูชา
ว่าเป็นที่พึ่งที่เคารพบูชา
ต่อไปว่านะโมสามจบอีกรอบนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้เป็นพระอรหันต์หมดกิเลสแล้ว ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า ว่าเป็นที่พึ่งที่เคารพบูชา ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าระลึกถึงคุณพระธรรม ว่าเป็นที่พึ่งที่เคารพบูชา สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าระลึกถึงคุณพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งที่เคารพบูชา ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า ว่าเป็นที่พึ่งที่เคารพบูชาเป็นครั้งที่สอง ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าระลึกถึงคุณพระธรรม ว่าเป็นที่พึ่งที่เคารพบูชาเป็นครั้งที่สอง ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าระลึกถึงคุณพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งที่เคารพบูชาเป็นครั้งที่สองตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า ว่าเป็นที่พึ่งที่เคารพบูชาเป็นครั้งที่สามตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าระลึกถึงคุณพระธรรม ว่าเป็นที่พึ่งที่เคารพบูชาเป็นครั้งที่สามตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าระลึกถึงคุณพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งที่เคารพบูชาเป็นครั้งที่สาม ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจะขอศึกษาและปฏิบัติธรรม เพื่อละเว้นจากการฆ่าสัตว์ต่างๆเป็นศีลธรรมข้อที่หนึ่ง อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจะขอศึกษาและปฏิบัติธรรม เพื่อละเว้นจากการขโมยวัตถุสิ่งของต่างๆเป็นศีลธรรมข้อที่สอง อพรหมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจะขอศึกษาและปฏิบัติธรรม เพื่อประพฤติพรหมจรรย์เป็นศีลธรรมข้อที่สามมุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจะขอศึกษาและปฏิบัติธรรม เพื่อละเว้นจากการพูดจาโกหกหลอกลวงต่างๆเป็นศีลธรรมข้อที่สี่ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจะขอศึกษาและปฏิบัติธรรม เพื่อละเว้นจากการดื่มสุรายาเสพติดต่างๆเพื่อป้องกันความประมาทและขาดสติเป็นศีลธรรมข้อที่ห้า วิการโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจะขอศึกษาและปฏิบัติธรรม เพื่อละเว้นจากการรับประทานอาหาร หลังเที่ยงวันไปแล้วจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้เป็นศีลธรรมข้อที่หก นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนา มาลาคันธวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจะขอศึกษาและปฏิบัติธรรม เพื่อละเว้นจากการฟ้อนรำทั้งร้องเพลงและเล่นดนตรี ทั้งดูสิ่งยั่วยุและมัวเมาทั้งแต่งตัวด้วยเครื่องประดับและเครื่องสำอางต่างๆเป็นศีลธรรมข้อที่เจ็ด อุจจาสยนามหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจะขอศึกษาและปฏิบัติธรรม เพื่อละเว้นจากการนอนพักผ่อนเกินความพอดีเป็นศีลธรรมข้อที่แปด ต่อไปกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณว่าจะรักษาศีลเป็นเวลาหนึ่งวันหนึ่งคืน ว่าพร้อมกันอิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสมาธิยามิ ข้าพเจ้าจะขอศึกษาและปฏิบัติตาม ศีลธรรมแปดข้อ ด้วยความอดทนอดกลั้น จะไม่คิดจะไม่พูดจะไม่ทำผิดศีลธรรมแปดข้อ เป็นเวลาหนึ่งวันหนึ่งคืนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ